พระพุทธเจ้าศากยมุนี ผู้ตื่นรู้แห่งศากยะ กาลครั้งหนึ่งในดินแดนที่โอบล้อมด้วยหิมาลัย มีเจ้าชายพระองค์หนึ่งผู้ละทิ้งบัลลังก์ทอง เพื่อแสวงหาความจริงสูงสุดของชีวิต พระองค์คือ พระพุทธเจ้าศากยมุนี ผู้ตื่นรู้แห่งเผ่าศากยะ คำว่าพระพุทธเจ้าหมายถึงผู้ตื่นแล้ว มาจากภาษาสันสกฤต ซึ่งแปลว่าผู้ตรัสรู้ พระองค์ทรงตื่นจากความหลงแห่งโลก เห็นแจ้งในสัจธรรม และสอนหนทางพ้นทุกข์แก่สรรพชีวิตคำว่าศากยมุนี แปลว่า พระมุนีแห่งศากยะ คำว่าศากยะ คือชื่อของเผ่าหรือแคว้นที่พระองค์ทรงประสูติ พระมุนี หมายถึงนักพรต ผู้สงบ ผู้มีปัญญา ดังนั้น พระพุทธเจ้าศากยมุนี จึงหมายถึง พระผู้ตื่นรู้แห่งเผ่าศากยะ หรือนักปราชญ์ผู้สงบ ผู้ตรัสรู้ธรรมในศากยะวงศ์ พระนามนี้จึงไม่ใช่เพียงชื่อเรียก แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งการตื่นรู้ของมนุษย์คนหนึ่ง ที่ก้าวพ้นจากความทุกข์ กลายเป็นแสงสว่างของโลกพระพุทธเจ้าศากยมุนี มีพระนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะโคตมะ พระราชโอรสของพระเจ้าสุโธทนะ และพระนางสิริมหามายา ประสูติในสวนลุมพินีวันเมื่อกว่า สองพันหกร้อย ปีก่อน ในกรุงกบิลพัสดุ์แคว้นศากยะ เมื่อเจริญวัยพระองค์ทรงเห็นความจริงของชีวิต ชายชรา ผู้ป่วย ผู้ตาย และนักบวชผู้สงบ ภาพเหล่านั้นทำให้พระองค์ตระหนักว่า แม้มีอำนาจและความมั่งคั่งเพียงใด ก็ไม่อาจหนีทุกข์จากการเกิดแก่เจ็บตายได้ คืนหนึ่ง พระองค์ทรงตัดสินพระทัยออกจากวัง ทรงสละพระชายาและพระโอรส เพื่อออกบวชแสวงหาความจริง พระองค์ศึกษากับครูผู้มีชื่อเสียงในยุคนั้น ฝึกสมาธิอย่างลึกซึ้ง แต่ยังไม่พบหนทางแห่งความหลุดพ้น ในที่สุด พระองค์ทรงเลือกทางสายกลาง ระหว่างความสุขเกินไปกับความทรมานตน แล้วทรงตั้งจิตแน่วแน่ภายใต้ต้นโพณพุทธคยา บำเพ็ญสมาธิอย่างไม่ไหวหวั่น จนอรุณรุ่งของวันที่ สี่สิบเก้า เมื่อดวงดาวสุกสว่างปรากฏบนฟ้า พระองค์ทรงบรรลุธรรมตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังการตรัสรู้พระองค์ไม่ได้เก็บธรรมไว้เพียงลำพัง แต่เสด็จจาริกโปรดสัตว์กว่า สี่สิบห้า ปี สอนอริยสัจสี่ความจริงแห่งทุกข์ และมรรคแปด หนทางแห่งการดับทุกข์ พระธรรมคำสอนของพระองค์มิใช่ศาสนาแห่งพิธีกรรม แต่คือวิถีแห่งปัญญาและความเมตตา ที่สอนให้เรามองโลกตามความเป็นจริง เข้าใจตนเอง และอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างสงบเย็น พระพุทธเจ้าศากยมุนี เสด็จดับขันธปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา แต่พระธรรมยังคงดำรงอยู่ในหัวใจของผู้แสวงหาความสงบ พระองค์ได้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่ามนุษย์ทุกคนสามารถตื่นรู้ได้ด้วยตัวเอง พระพุทธเจ้าศากยมุนีคือแสงแห่งการตื่น คือแบบอย่างของการละอัตตา และคือแรงบันดาลใจให้เราฝึกใจให้สงบ สาธุ